ขณะเดียวกันนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาได้เดินทางมาถึงยังจังหวัดยะลาเพื่อดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดคูหาภิมุขอำเภอเมืองยะลาพระสังกัจจายณวัดเมืองยะลาค่ะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองยะลารวมถึงศาลหลักเมืองยะลาค่ะก่อนเดินทางเข้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาสักการะพระภายในบ้านพักและพบปะกับบรรดาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจำนวนมากที่มาร่วมให้การต้อนรับรับค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีการมอบดอกไม้แสดงความยินดีบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นโดยภายในงานนะคะก็มีการจัดเลี้ยงอาหารสำหรับผู้มาร่วมงานจากหน่วยงานทุกกระทรวงในจังหวัดยะลาอำเภอทั้งแปดอำเภอรวมทั้งทางกาชาดจังหวัดยะลาด้วยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็ได้กล่าวขอบคุณส่วนราชการหน่วยงานพี่น้องประชาชนชาวยะลาที่ได้มาร่วมให้การต้อนรับและให้กำลังใจในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่พร้อมทั้งยืนยันนะคะว่าจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกเชื้อชาติศาสนาอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ